ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเวสต์แฮมช่วงนี้ฟอร์มไม่ค่อยสม่ำเสมอ กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบสาม อี ที Arena คุยก่อนเกม เช่นเคยนะครับ ผมก็ได้คัดคู่เด็ดๆนำมาฝากให้ทุกท่านได้รับชมกัน แต่ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ หากผู้ติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้เราจะมีคู่อะไรกันบ้าง ไปรับชมกันเลย กราบสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โดยในวันนี้ผมได้หยิบยกเอาคู่ที่น่าสนใจจากทาง ยูฟ่า ยูโรป้า คอนเฟอเรนซ์ลีก เป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับ มาฝากให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ก็ไม่รอช้านะครับผม ไปกันที่คู่ของเราในวันนี้เลย เป็นทีมฟิออเรนติน่าพบกับเวสต์แฮมนะครับ เตะกันในเวลาตีสอง เตะกันที่สนามกลางสนามฟอร์ทูน่าอารีนา สำหรับคู่นี้นะครับ ผมก็ลองค้นหาแล้วนะ แต่ผมก็ไม่เจอผลของทั้งคู่ที่ได้พบเจอกันมาก่อนเลย หากว่าเคยมีการพบกัน แต่ผมไม่สามารถหาได้ก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ผมก็ได้นำข้อมูลเล็กๆน้อยๆของทั้งสองทีมนะครับ มาฝากกัน สำหรับฟิออเรนติน่านะครับ เป็นทีมจากทางฝั่งของกัสโซเซเรียอา อยู่ในอันดับที่ แปด ของตาราง เป็นรองอย่างยูเวนตุสนะครับ ที่อยู่ในอันดับที่ เจ็ด ซึ่งในตารางของกัสโซเซเรียอาเนี่ย ก็มีนาโปลีนะครับ ที่เป็นแชมป์ไป แล้วก็มีเพื่อนร่วมลีกนะครับ ที่ได้ชิงถ้วยเหมือนกันเลย ก็คืออินเตอร์มิลานที่จะชิงกับแมนซิตี้ และสำหรับเวสต์แฮมนะครับ ก็เป็นที่รู้จักกันดีเลยในทีมพรีเมียร์ลีก ซึ่งในซีซั่นนี้นะครับ อยู่ในอันดับที่ สิบสี่ ของตาราง ก็ร่วงลงมาเยอะเลยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับซีซั่นที่แล้วสำหรับตารางพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็มีแมนซิตี้นะครับ ที่เป็นแชมป์ตาราง และเรามาดูฟอร์ม ห้า นัดของแต่ละทีมกันบ้างนะครับ โดยเริ่มจากฟิออเรนติน่ากันก่อนเลย โดยฟอร์ม ห้า นัดหลังสุด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง สามารถเอาชนะทีมอย่าง เอฟ ซี บาเซิลมาได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสาม เอ เอส โรม่า สองประตูต่อหนึ่ง และนัดล่าสุดเลยนะครับ ซัสซูโอโล หนึ่งประตูต่อสาม แล้วก็ได้เสมอกับโตริโน่ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และแพ้ให้กับอินเตอร์มิลานไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสอง และมาต่อทางฝั่งของเวสต์แฮมกันบ้างเลยนะครับ โดยฟอร์ม ห้า นัดหลังสุด ชนะไป สาม และแพ้ไป สอง ก็สามารถเอาชนะทีมอย่าง อาร์ แซด อัลมามาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง ในนัดที่ สอง ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง และอีกทีมหนึ่งนะครับ ก็เอาชนะลีดมาได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่ง ส่วนแพ้นะครับ ก็แพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ และนัดล่าสุดเลย แพ้ให้กับเลสเตอร์ซิตี้ในนัดปิดฤดูกาลไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง สำหรับคู่นี้นะครับ เป็นอะไรที่น่าเสียดายมาก ที่ผมไม่มีข้อมูลที่ทั้งคู่ได้เคยมาพบเจอกันมาก่อน แต่ก็สามารถดูได้จากฟอร์มของทีมของแต่ละทีมในลีกของตัวเองนะครับ ซึ่งมองผ่านๆก็น่าจะพอรู้ว่าเวสต์แฮมเนี่ย ฟอร์มไม่ค่อยดีอย่างซีซั่นก่อนๆเลย แต่เขาก็สามารถทะลุได้มาถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้นมองข้ามไม่ได้ด้วย แต่ทางฟิออเรนติน่าเนี่ย ฟอร์มเขาอะดูเหมือนที่จะคงเส้นคงวามากกว่า รักษาฟอร์มตัวเองได้ดี พอกลับมาดูฟอร์ม ห้า นัดของแต่ละทีมนะครับ ก็เหมือนว่าฟิออเรนติน่านะ เขาจะเหนือกว่านิดนึง แต่ยังไงผมก็เชียร์ทางฝั่งของเวสต์แฮมนะ เพราะว่าก็ชอบดูพรีเมียร์ลีกลีกอังกฤษเหมือนกันอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าให้มองตามหลักความเป็นจริงอ่ะ ผมก็ยังไงผมก็ให้ฟิออเรนติน่านะ ที่ดูเหมือนว่าจะมีภาษีที่เหนือกว่าเอาจริงๆ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเวสต์แฮมช่วงนี้ฟอร์มไม่ค่อยสม่ำเสมอ ก็ทำให้คู่นี้นะครับ ผมให้ไปทางฝั่งของฟิออเรนติน่านะครับ ที่จะสามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง ก็ผมดูจากฟอร์มณเวลาช่วงนี้เลยนะ ว่าฟิออเรนติน่ายังไงก็เป็นต่อมากกว่า หรือเพื่อนๆคิดว่าผลของคู่นี้จะเป็นยังไงกันบ้าง ก็คอมเมนต์กันได้นะครับผม แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพด้วยนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หากเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ อย่าลืมที่จะคอมเมนต์แนะนำหรือทายผลการแข่งขันกันได้นะครับ หากอ่านออกเสียงผิดพลาด หรือพูดติดขัดแต่ประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้อีกรอบด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ